สีหศักดิ์วอนขอสร้างบรรยากาศที่ดีเพื่อเจรจากับกัมพูชา แต่ทำไมถึงกังวลเรื่องเสียงหลอน นักใบหน้ากำลังครุ่นคิด ประเด็นร้อนแรงที่กำลังเป็นที่จับตา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ว ออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายช่วยกันสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเจรจากับกัมพูชา แต่ท่าทีของท่านกลับแสดงความกังวลอย่างเห็นได้ชัดเกี่ยวกับประเด็น ภาพยนตร์ และเสียงหลอนที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดน ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญและมันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไร มาเจาะลึกไปพร้อมๆกันครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ รัฐสภานายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงความคืบหน้าในการเดินทางไปหารือกับประเทศมาเลเซียเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาชายแดนไทย กัมพูชาโดยท่านย้ำว่าการเจรจาในภาพรวมกำลังดำเนินไปด้วยดีและยังมีอีกสองประเด็นสำคัญที่จะต้องหารือเพิ่มเติมกับทางมาเลเซีย ซึ่งคาดว่าจะเดินทางไปยังกรุงกัวลาลัมเปอร์ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ แต่ตรงนี้แหละครับที่เริ่มมีความไม่ลงรอย เมื่อถูกถามถึงกรณีที่กัมพูชาอาจยื่นเรื่องต่อศาลโลกกรณีที่ไทยใช้ภาพยนตร์และเปิดเสียงหลอนในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว นายสีหศักดิ์กล่าวว่าท่านไม่ได้กังวลเกี่ยวกับประเด็นนี้โดยตรงแต่กังวลใน สี่ถึงห้า เรื่องที่นายกรัฐมนตรีได้ระบุว่าเป็นเรื่องสำคัญหากต้องการที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์กับกัมพูชาต่อไป แล้ว สี่ถึงห้า เรื่องที่ว่าคืออะไร ถึงแม้ท่านรัฐมนตรีจะไม่ได้ลงรายละเอียดแต่การที่ท่านเน้นย้ำถึงความสำคัญของประเด็นเหล่านี้แสดงให้เห็นว่ามีข้อกังวลที่ซับซ้อนกว่าแค่เรื่องเสียงหลอนอย่างแน่นอน เมื่อนักวิชาการแสดงความกังวลเกี่ยวกับประเด็นสิทธิมนุษยชนที่อาจเกิดขึ้นจากการฉายภาพยนตร์และเปิดเสียงหลอนนายสีหศักดิ์ตอบว่า เราก็ต้องไปดูถ้าอะไรที่ขัดแย้งกับพันธกรณีสิทธิมนุษยชนก็ไปดูกันอีกที ซึ่งแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไทยก็ตระหนักถึงประเด็นนี้และพร้อมที่จะพิจารณาแก้ไขหากพบว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้นจริง ประเด็นที่น่าสนใจการที่รัฐมนตรีไม่ได้แสดงความเห็นอย่างชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องเสียงหลอนแต่กลับเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสร้างบรรยากาศที่ดีในการเจรจาอาจตีความได้ว่ารัฐบาลไทยต้องการหลีกเลี่ยงการเพิ่มประเด็นขัดแย้งที่ไม่จำเป็นเพื่อให้การเจรจากับกัมพูชาเป็นไปอย่างราบรื่นที่สุด เมื่อถามถึงกรณีที่มาเลเซียได้สอบถามถึงเรื่องบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วหรือไม่ นายสีหศักดิ์กล่าวว่ามาเลเซียไม่ได้ซักถามในประเด็นนี้แต่เน้นไปที่ปัญหาหลักที่กำลังเผชิญอยู่และขอให้ทุกฝ่ายช่วยกันเพื่อให้การพูดคุยเป็นไปด้วยดี ส่วนกรณีที่กัมพูชาอาจนำปราสาทตาเมือธมและปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ขึ้นสู่ศาลโลกนายสีหศักดิ์กล่าวว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยในเรื่องนี้และจะนำทุกอย่างเข้าสู่การประชุมทวิภาคีก่อน ในขณะเดียวกันพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกลับปฏิเสธที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับกรณีที่กันจอมพลังเปิดเครื่องเสียงเพลงหลอนบริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วซึ่งก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางและเกิดคำถามว่ากองทัพได้อนุญาตให้กระทำการดังกล่าวหรือไม่โดยพลเอกณัฐพลได้ปัดให้ไปถามแม่ทัพภาคที่หนึ่งแทน คำถามชวนคิด การที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ปฏิเสธ ที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้จะยิ่งทำให้เกิดความคลุมเครือ และอาจถูกตีความได้ว่ากองทัพมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำดังกล่าวหรือไม่ ส่วนประเด็นที่ว่าไทยจะเสียเปรียบหรือไม่หากกัมพูชาฟ้องร้อง และนำคณะผู้สังเกตการชั่วคราว ไอ โอ ที ลงพื้นที่พลเอกณัฐพลตอบเพียงสั้นๆว่า เดี๋ยวค่อยตอบ ซึ่งยิ่งทำให้หลายฝ่ายเกิดความกังวลว่ารัฐบาลไทย อาจยังไม่มีแผนรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน ท้ายที่สุดแล้วประเด็น เสียงหลอน ที่ชายแดนไทย กัมพูชาไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องตลกขบขัน แต่กลับกลายเป็นประเด็นที่อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และอาจนำไปสู่ข้อพิพาทที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น ถึงตรงนี้คุณคิดเห็นอย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่ที่รัฐบาลไทย ควรให้ความสำคัญกับการสร้างบรรยากาศที่ดีในการเจรจามากกว่าการตอบโต้ในประเด็นยิบย่อย หรือคุณคิดว่ารัฐบาลควรแสดงท่าทีที่แข็งกร้าว และปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มที่ ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยครับ